Seiko Prospex ในรหัสรุ่น เอส บี ดี ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะ หรือที่นักสะสมเรียกกันว่า SEIKO SHOGUN นะครับ ขับเคลื่อนด้วยกลไก caliber หก อาร์ สิบห้า ซี นะฮะสำหรับเรือนนี้ ซึ่งตัวเรือนเป็นไทเทเนียมนะครับ มีน้ำหนักเบาแต่ว่าให้ความแข็งแกร่งมากกว่าสแตนเลสทั่วไปนะฮะ ทั้งงานขัดตัวเรือนปัดเงามาระดับ grand นะครับสำหรับเรือนนี้ พอได้เห็นเรือนจริงนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสวยมากนะครับสำหรับเรือนนี้ ซึ่งลูกค้า ได้แจ้งก่อนจะ service ว่านาฬิกามีอาการเดินช้านะครับ ทางเราจึงได้ทำการ service ล้างเครื่องปรับเทียบเวลาแล้วก็เช็คระบบกันน้ำนะฮะ ซึ่งนอกจากนั้นยังมี การ ติดฟิล์มกันรอยนะครับ ทั้ง กระจกด้านหน้าแล้วก็ฝาหลังนะครับ เพื่อจะ save รอยให้กับลูกค้านะครับ ในการใช้งานจะไม่เกิดรอยเกิดขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ตอนที่ ทำเสร็จแล้วนะครับนาฬิกาก็จะเดินปกตินะฮะ ซึ่ง ทางเราได้เก็บภาพมาให้ชมกันนะครับผม เพื่อจะให้ดูความงดงามของ SEIKO SHOGUN เรือนนี้นะฮะ แล้วก็ช่วงกลางๆคลิปจะมี ขั้นตอนของการ ถอดประกอบล้างเครื่องด้วยนะครับ บางส่วนนะฮะ เก็บภาพมาให้ชมกันนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการถอดหน้าปัดถอดชุดเข็มออกมานะครับ แล้วก็ เปิดหน้าปัดให้เห็นเครื่อง หก อาร์ สิบห้า ซี อย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็ได้ทำการ ถอดน็อตแป้นทับจักรชุดด้านหน้านะครับ ออกมาทีละตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็รื้อออกมาทุกชิ้นส่วนนะครับ ด้านหลังเราก็ถอดโรเตอร์ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถอด ชุดเมติกออกมานะครับ เพื่อทำการ service ล้างเครื่องทุกชิ้นส่วนก่อนที่จะนำไปปรับเทียบเวลานะครับ เครื่องต้องสะอาดแล้วก็น้ำมันก็ต้องดีด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการถอด ชุดจักรหลอกออกมานะครับ ถอดน็อตแล้วก็แป้นทับจักรหลอกออกมานะครับ เป็นขั้นตอนที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ พอรื้อออกมาทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ เราก็ล้างเครื่องนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรับเทียบเวลานะครับ ว่าให้นาฬิกาเดินเที่ยงตรงด้วยเครื่องทดสอบเวลาวิชชี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกลบไม่เกิน ห้า วินาทีต่อวันนะครับกำลังต้องได้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ